ผู้ปกครองที่ถือบัตรคิวลำดับที่ 11 นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ เพราะว่าวันนี้ช่อจะพามาดูผลงานที่น่าประทับใจมากของนายกทีมคณะก้าวหน้านะคะ วันนี้อยู่กับนายกธงชัยโชติดำรงสุขแห่งกำแพงแสนค่ะ สวัสดีค่ะนายก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายกเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานที่ได้ไปดูงานกับเราที่ญี่ปุ่นด้วย ตอนนั้นที่เราผลิตคลิปกันออกมาหลายคลิปคนดูกันเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับ
ชอบเพิ่งตอบว่านายกไปว่านายกคะตอนเราไปดูงานกันที่ญี่ปุ่นกันทำไมนายกไม่บอกว่าโรงเรียนอนุบาลของนายกมาตรฐานแบบญี่ปุ่นมาก <laughs> แบบว่าเดินเข้ามาในโรงเรียนนี่ที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนชื่อโรงเรียนอนุบาลอบต.กำแพงแสนเลยนะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกที่ทำโดยท้องถิ่นที่นี่
อนุบาลของอบตเลยใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับของอำเภอกำแพงแสนเป็นที่แรกเลย
เราทำดีมาก คือไม่ใช่ว่าสถานที่หรูหราหรืออะไรนะคะ
ฮะ
แต่ว่าสะอาดเป็นระเบียบ อุปกรณ์การเรียนการสอนการเล่นของเด็กครบ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการใช้พื้นที่อย่างแบบอย่างเป็นประโยชน์มากๆ
ครับ
ทำให้เราแบบประทับใจมาก เพราะวันนี้เราจะเน้นเรื่องสวัสดิการ แล้วก็เรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็ก ชอบเลยอยากรู้ว่านายกธงชัยมีแรงบันดาลใจอะไรแบบไหนยังไง
ต้องบอกตรงว่าเราตั้งใจเราก็มาดูก่อนเฮ้ยการศึกษาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเลยของเยาวชนแล้วก็ของประชาชนที่อยู่ในตำบลเรา เราไม่ต้องการให้มีการเหลื่อมล้ำของด้านการศึกษาด้วยเราต้องการผลิตบุคลากรแล้วก็ต้องการผลิตเยาวชนของเราเนี่ยให้มีคุณภาพ แล้วก็ให้มีชีวิตที่ดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วย
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากเลย
มีลูก1 คนจนไป7 ปีนะทุกคนเพราะว่ามันเลี้ยงเด็ก1คนมันใช้เงินเยอะมาก
ฮะ ใช้เยอะมาก
ซึ่งโรงเรียนอนุบาลนี้เนี่ยคือฟรี
ฟรีทุกอย่างเลย
ฟรีทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารก็ฟรีชุดฟรีแล้วก็เรียนฟรีทุกอย่างฟรีหมดเลย
ชุดก็ฟรีด้วย
ฟรีด้วยครับ
อุ้ย
แต่ชุดเนี้ยเราจะให้ประมาณชุดหนึ่ง
ก็ถือว่าฟรีแบบทั้งระบบแล้วไม่ใช่ฟรีแบบคุณภาพต่ำด้วย
ทั้งระบบฮะ ถูกต้องถือว่าเป็นสวัสดิการ
โรงเรียนนี้ไม่ได้กินขนมจีนคลุกน้ำปลาใช่ไหมคะ
ไม่
เป็นอาหารที่ดี
และอีกอย่างไม่ว่าจะเป็นครูที่สอนเนี่ยก็ต้องเป็นครูที่มีประสบการณ์และจบประถมวัยตรงด้วย
มีสุขอนามัย ที่นี่ก็คือมีตั้งแต่เตรียมอนุบาลไปจนถึงอนุบาล 1 ถึง 3 เห็นนายกบอกว่าเต็มแล้วตอนนี้เต็มผู้ปกครองแย่งกันเอาเข้ามา
ใช่ครับ ตอนนี้ เต็มหมดเลยใช่ครับ ยังเข้ามาเรียน
แต่สิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องโรงเรียนอนุบาลค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าแค่อนุบาลมันไม่เจ๋งพอสำหรับนายกธงชัยค่ะ
ฮะ
ท่านนายกมีโปรเจกต์ที่ไม่ใช่แค่เทียบเท่าโรงเรียนญี่ปุ่นตอนนี้ท่านนายกไปไกลถึงฟินแลนด์ซึ่งเป็นที่ที่คุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตดีที่สุดอันดับต้นของโลกนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า
ใช่ครับ
Baby Box
ฮะ
Baby Box คืออะไรนะคะมันคือกล่องของขวัญที่รัฐบาลเนี่ยจัดให้กับ คุณแม่ที่คลอดลูกออกมาก็คือเป็นของใช้จำเป็นทุกอย่างเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายนั่นแหละแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยส่งเสริม
ฮะ ใช่ครับ พัฒนาการของเด็ก
แล้วก็สุขภาพของเด็ก
เด็กแรกเกิดนะฮะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มถึงสุขภาพของคุณแม่เองด้วยตั้งแต่เริ่มต้นซึ่งที่ฟินแลนด์เนี่ยเขาแจกกันเป็นกล่องๆเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการตั้งแต่แรกเกิดมีสุขภาพที่ดีมากตั้งแต่ต้นใช่ไหมคะแต่นั้นเขาเป็นประเทศรัฐสวัสดิการแบบซูเปอร์แบบชั้น
ใช่ ใช่ ครับ
A บวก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 ของโลก
ฮะ
แต่ ที่กำแพงแสนเริ่มทำแล้ว
เริ่มแล้วครับ
Baby Box
ใช่ครับ
จากโรงเรียนนี่เรายังพอเข้าใจได้แล้วทำไมไปถึง Baby Box
ต้องเข้าใจว่าชุด Baby Box เนี่ยคือทางฟินแลนด์เนี่ยเขาทำมานานแล้วต่างประเทศ ทีนี้ที่จริงแล้วถ้าบอกว่าอบตเนี่ยที่จริงทำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันผิดระเบียบผิดการใช้เงินไม่ได้
ระเบียบทางการเงิน
ใช่ครับ ทีนี้เราได้จากไหนได้จากคณะ มูลนิธิคณะก้าวหน้าที่ช่วยสนับสนุนตรงนี้ด้วย
อ๋อ คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอบต.ไม่มีเงินแต่อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของที่เราจะต้องกระจายอำนาจปลดล็อกท้องถิ่นนะคะก็คือท่านนายกมีเงินค่ะแต่ท่านนายกเนี่ย
ใช่ครับ ฮะ เราไม่สามารถซื้อและก็แจก
ไม่สามารถซื้อของแจกให้ประชาชนได้เดี๋ยวจะเข้าข่ายว่าผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องไปหาเงินกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยมาจากแหล่งอื่นนะคะซึ่งมูลนิธิคณะก้าวหน้าเองก็ได้ช่วยประสานตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ ฮะ เริ่มแล้วฮะเริ่มแจกตั้งแต่เดือนมกราคม
ค่ะก็ถือว่าเป็นขั้นกว่าเป็น next step ของการพัฒนาคุณภาพชีวิตลดรายจ่ายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พัฒนาเด็กตั้งแต่วันแรกที่เขาลืมตาดูโลกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแรกเกิดจนถึงอายุ2 ขวบเลย และในนั้นจะมีครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ปั๊มนมเด็กชุดเสื้อผ้าเด็ก อุปกรณ์ที่ในการพัฒนาของเด็กจะมีครบหมดเลย
คือไม่ได้มีแต่ของเด็กแต่มีของคุณแม่ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับการเลี้ยงลูก
ที่จริงแล้วคุณช่อเราไม่ได้ทำแค่นี้นะ เราทำตอนช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์แล้ว
อ๋อ
เราก็มาคิดว่าเด็กของเราในตำบลเราจะดีได้ยังไง ที่จริงไม่ได้ตอนเกิดนะฮะเราก็มีทำโครงการตั้งแต่ตั้งครรภ์เลย
ก็คือมีติดตามดูแลสุขภาพให้คำปรึกษาคุณแม่
ใช่ฮะ เราก็มีหน่วยของอบต.กำแพงแสนในเรื่องของกองสาธารณสุข ก็ดูคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เลย เราก็เลยไปจุดที่เริ่มต้นเลยดีกว่า เราไปดูแลตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์
ค่ะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งคุณภาพของบุคลากรทรัพยากรที่ดีของกำแพงแสนและที่สำคัญแก้ปัญหาสังคมสูงวัยก็คือพอเป็นแบบนี้คนก็จะรู้สึกอยากมีลูกมากขึ้นด้วยเดี๋ยวจะตามไปดูนายกห้ามไปเตรียมกับคุณแม่ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
ใช่ใช่ฮะ ถูกครับ ไม่มีเราไม่เคยเตรียมเลย
คุณแม่ใช้กล่อง Baby Box แล้วมันได้ใช้จริงหรือเปล่ามีอะไรที่ไม่จำเป็นไหมหรือใช้แล้วเกิดความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูรีวิวจากผู้ใช้จริง
ฮะ ฮะ
โอเคมาถึงบ้านแรกแล้วนะคะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านแม่และเด็กมากับเราครูจุยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่มาถึงแล้วคุณแม่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อสุพรกองแกนะคะชื่อเล่นชื่อสุกัสค่ะค่ะ
แล้วก็สิ่งที่อยู่ในมือก็คือเป็นหนึ่งในของ Baby Box ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครูจุยคือยังไงคะอันนี้น้องก็ยังเล่นไม่ได้อยู่แล้วป่ะเพราะว่าน้องเล็ก
ยังเล่นไม่ได้แต่ว่าน้องอ่ะหูใช้ได้แล้ว น้องเขาก็จะเริ่มแบบรู้จักเสียงต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็เอาเนี้ยมากระตุ้นพัฒนาการ ที่บล็อกอ่ะมันก็จะมีของเล่นหลายหลายแบบมากคือใช้ได้จนถึงเกือบ2 ขวบเลยไม่ได้มีแค่อันนี้เนาะมีบล็อกไม้มีอะไรอย่างเงี้ยคือเราตั้งใจว่าไอการเสริมพัฒนาการอ่ะก็คือต้องทำตั้งแต่คลอดมาปุ๊บเนี่ยอย่างแบบเนี้ยก็ใช้ได้เลยไปจนถึงเขาโต
ให้คุณแม่รีวิวว่าคุณแม่ซูกัสเนี่ย คิดว่าชอบอะไรหรือแบบอะไรที่ถูกใจเรามากที่สุดใน
ส่วนมากอะหนูจะปั๊มนมใช่หนูจะปั๊ม2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยหนูก็เลยชอบภูมิใจชอบเนี่ย
พอเราคุยกับสาธารณสุขแล้วที่เนี่ยขอว่าเอ้ยเราปรับเปลี่ยนเอาที่ปั๊มนมมาใส่ได้ไหมคือทุก Baby Box ของเราในทุกพื้นที่ที่เราทำงานด้วยอ่ะคือปรับไปตามความต้องการของแต่ละพื้นที่ พื้นที่เนี้ยทางกองสาธารณสุขบอกว่าน่าจะมีคุณแม่ที่อาจจะทำงานและถ้าเขาต้องกลับไปทำงานหลัง3 เดือนเนี่ยเขาอาจจะต้องการแบบที่ปั๊มนมเพื่อที่เขาจะได้แบบใช้กับลูกเขาเราก็ปรับตามความต้องการของแต่ละพื้นที่
เพราะฉะนั้น Baby Box กำแพงแสนก็คือจะมีที่ปั๊มนมด้วยเพราะว่าคุณแม่ส่วนใหญ่เป็นคุณแม่ที่ต้องทำงาน ไม่ได้เป็นคุณแม่ที่แบบถ้าเป็นชนบทหน่อยอาจจะอยู่บ้านเลี้ยงลูกได้ยาวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณแม่สุกัดก็คือให้ที่ปั๊มนมโอเค number one love สุด
มากค่ะ
ก็คือจะอย่างที่นายกบอกไปว่ามันไม่ใช่แค่การให้กล่อง
ใช่ครับ
ไม่ใช่แจกแจกแล้วก็จบไป แต่ว่าการให้กล่องเนี่ย
ไม่ฮะเราจะติดตามต่อเนื่อง
มาเป็นแพ็กเกจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของอบตที่จะมาคอยเช็คสุขภาพคุณแม่คุณลูกด้วย เช็คพัฒนาการเด็กด้วย
ใช่ครับ
ก็จะมีการแบบว่ามาสอบถามทางไลน์อะไรเงี้ยค่ะว่าลูกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเราจะให้เข้าอยู่ในไลน์กลุ่มเราจะมีสอนในไลน์ด้วย
อยู่ในกลุ่มไลน์ อ๋อ
เผื่อมีปัญหาคุณแม่มือใหม่มีปัญหาก็เข้ามาสอบถามในไลน์กลุ่มเราจะมีพยาบาลวิชาชีพ
ค่ะ
คอยดูด้านนี้อยู่
นี่แค่บ้านแรกนะคะ เราก็ครบครันขนาดนี้เนาะอย่างแรกก็คือ Baby Box เนี่ยไม่ได้มีแค่ของคุณลูกแต่มีของคุณแม่ คุณแม่ love ปั๊มนมนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรามีระบบติดตาม แล้วก็มีไลน์พยาบาล ระบบ mentor เป็นคุณพี่พยาบาล mentor นะคะ ไม่ใช่อันนั้นเป็นคุณพี่กระเทยอันนี้เป็นคุณพี่พยาบาล ที่จะเป็น mentor ให้คุณแม่แบบว่าเลี้ยงลูกแบบยังไงแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือบ้านที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ แล้วก็
ครับ
bye bye น้องเบสนะ น้องเบสก็ยังคงยกมือสวัสดีเราค้างไว้
โอ้โหยังหวัดดีอีกแล้วนะ
เราคุยได้เลยก็ได้ คนนี้อยากคุยด้วย
มีคนอยากคุยด้วย
ก็มาถึงบ้านที่สองแล้วนะคะ แล้วก็แหล่งข่าวของดิฉันพร้อมให้สัมภาษณ์มากเลยนะ <laughs> ตอนนี้ อยากออกกล้องมากคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิจิตากุลจรัสนันท์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคุณแม่มือใหม่ อันนี้ลูกสาวคนแรกใช่
ลูกคนแรก น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องยานินค่ะ
คุณแม่บอกว่ายานินตอนเกิดมาตัวเล็กมาก2 โล 3แต่ตอนนี้คุณแม่เลี้ยงด้วยผงฟูนะคะ โตขึ้นมาเป็น4 โลแล้ว
4 โล 3แล้วตอนนี้
น้องกำลังไม่พอใจอยู่ว่าทำไมดิฉันไม่สัมภาษณ์น้อง
ใช่ค่ะ
เพราะเคยมีแล้วจะรู้
ท่านนายกก็คือช่วยเลี้ยงลูกได้
<laughs>
ได้นมปุ๊บก็คือเงียบปั๊บ
หยุดเลยใช่
เงียบครับ
ตอนนี้
ของจริงนายก
มีแค่
ระหว่างที่น้องกินนมอยู่นะคะ คุณแม่ได้รับ Baby Box นี่คุณแม่เลือกรับก่อนคลอดหรือหลังคลอด
อ่ะหลังคลอดค่ะ ของที่อยู่ในกล่องเนี่ยคือครบตามที่คุณแม่มือใหม่ทุกคนต้องมีหมดเลยแล้วก็ของคุณภาพดี โดยเฉพาะพวกผ้าอ้อมเนี่ยแม่รู้ใช่เขาเลือกของดีให้เรา ใช่ใช่
แล้วนอกจากของ basic อย่างผ้าอ้อมของใช้เด็กทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณแม่บอกว่าติดดาวคุณแม่คิดว่าอะไรใน Baby Box ที่คุณแม่แบบ love สุด
ชอบสุดก็คือไอ้ที่เป็นชุดโมบายอะค่ะ สำหรับพัฒนาการน้องเพราะว่าตอนแรกเขาเกิดมาตัวเล็กใช่ไหมคะเราก็กังวลเรื่องพัฒนาการเพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยเหมือนมีปัญหาหัวเล็กด้วยคุณหมอเขาก็กลัวว่าจะมีพัฒนาการที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้พอเราแกะกล่องเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีชุดพัฒนาการที่มันเป็นแบบเนี้ยมันเรื่องของเสียงเรื่องอะไรเงี้ยเราก็เราโอเคแล้วก็ชอบในเรื่องนี้ว่าเขาสนใจใส่ใจเรื่องพัฒนาการแรกๆของเด็ก
ได้ใช้
แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆแบบนี้เลย
ใช่ค่ะตามเสียงเหมือนเดิม
อ๋อก็คือเหมือนของบ้านเมื่อกี้กุ้งกริ้ง
ใช่แต่เป็นชิ้นใหญ่ขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นพวงโมบายใหญ่ๆที่แบบติดเปลอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่แบบนั้นนะคะแบบนั้นก็คือตอนแรกเรายังไม่มีแล้วเราก็คิดว่าเราจะซื้อ
แต่ว่ามีในกล่องมาก่อน
ใช่มีมาแล้วเราก็เราไม่ต้องประหยัดเงินเรื่องนี้ไปไม่ต้องซื้ออันนี้
ในระหว่างที่เราคุยกันนั้นนมก็ได้หมดขวดเรียบร้อย
หมดแล้ว
เข้าใจแล้วว่าทำไมนางฟู2 โลภายในเวลา1 เดือนโอเค
ว่า
ไวมากเลย
เพราะฉะนั้นได้เวลาที่เราจะ move on ไปบ้านอื่นเพราะว่าน้องกินนมเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องก็จะได้เรอได้นอนนะคุณแม่จะ
ช่วงเดือนกว่า เอง เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ไปทำหน้าที่ต่อขอบพระคุณคุณแม่มากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงหลังสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะกลุ่มตัวอย่างของเรา
ค่ะ
รู้สึกว่าคุณลูกจะหลับอยู่คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องตื่นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะรบกวนนิดนึงน้องกำลังงัวเงียขึ้นมาแล้วบิดขี้เกียจอยู่นะคะคุณแม่แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
ค่ะ คุณแม่พลอยคุณลูกกี่เดือนละคะ
2 เดือนค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องนารันค่ะ
นารันเด็กเดี๋ยวนี้เขาชื่อน่ารักมากนารันเนี่ยก็คือเกิดมาแล้ว2 เดือนคุณแม่ก็ได้ใช้เบบี้บ็อกไปแล้วระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะเราแอบเห็นสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งเดียวกับคุณแม่ซูกัสเล่น ฮอตฮิต item ฮอตฮิตของเราคุณแม่ได้ใช้ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ
ได้ใช้ก็คือเอาไว้แบบเล่นกับน้องให้น้องแบบหันตามเสียงสองบ้านที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ระเบิด Baby Box ไปแล้วก็คือว่าใช้ของทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วแต่ว่า คุณแม่พลอยยังมีกล่อง Baby Box ให้เราดูอยู่เอาจริงๆก็คือมันแอบกลายเป็นกล่องเก็บของคุณแม่ไปแล้วคือมันมีของหลายอย่างที่
อยู่ใช่
คุณแม่ซื้อมาเองด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าใน Baby Box นี้มีอะไรอยู่บ้างนะคะก็คือตอนที่ให้มาเนี่ยก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยเนาะคุณครู
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเต็มแบบเต็มมากอัดแน่น
เต็มอัดแน่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ว่าอ่ะของตัวอย่างที่จะมีอยู่ก็เช่น
อ่า มีน้องกุ้งกิ้ง
อันนี้ก็คือเป็นกุ้งกี้อีกตัวหนึ่ง
กิ้ง ใช่
อันนี้ยางค่ะ
ยางกัดค่ะ
ยางกัดแบบเวลาฟันขึ้น
ไว้กัด ตอน ใช่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นยังไม่ได้ใช้เนาะ
อันนี้ต้องโตก่อน
ใช่แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นหนังสือกรอบแกรบนะคะมันจะเป็นหนังสือผ้าซึ่งแบบพอน้องเขาเริ่มจับได้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องแบบ มือเนาะกล้ามเนื้อมัดไปค่ะ
อ๋อโอเคมันมีความทรายกรอบแกรบอยู่ข้างใน
นึกออกไหม ใช่ก็คือมันมีเรื่องเสียงด้วยแรกๆของเด็กเนี่ยมันก็ควรจะเป็นวัสดุอะไรแบบนี้แหละที่แบบพอเขามือเขายังจับไม่คล่องเนาะเขาจะดึงจะอะไรเนี่ยเขาก็จะได้ทำได้เต็มที่
น้องตื่น
อันนี้พอโตแล้วก็จะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ต้องเที่ยงมากขึ้นเนาะคือจับวางจับวางใช่แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องสีเรื่องรูปทรงไปพร้อมๆกัน
วางบล็อก ก็คือ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เด็กน้อยของเราก็ได้ตื่นแล้วค่ะคุณแม่ไปอุ้มมาเรียบร้อยแล้วให้คุณแม่รีวิวเหมือนคุณแม่อีก2คนที่ผ่านมาว่าในกล่อง Baby Box ของเราเนี่ยคุณแม่ชอบอันไหนคิดว่าเป็นตัวที่แบบอันที่ได้ใช้มากที่สุดตอนนี้
จริงๆที่ได้ใช้ที่สุดก็จะเป็นไอ้พวกกุ้งกิ้งเนี่ยแหละค่ะแล้วก็พวกผ้าอ้อมผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมนี่คือยังไงก็ไม่พอเนาะเราก็ต้องมีเยอะที่สุด
ใช่ ใช่จริงๆถ้ามองก็คือไซส์ปกติทั่วไปอะค่ะค่ะน่ะสำคัญค่อนข้าง
ค่ะ อ๋อเพราะเรา ให้มาหลายไซส์
ใช่ค่อนข้างที่สำคัญที่สุดเลย
เพราะฉะนั้นก็คือ basic ก็คือผ้าอ้อมแล้วก็ของกุ้งกิ้งกรอบแกรบเสริม
อ๋อ กุ้งกิ้ง
ใช
พัฒนาการ ซึ่งจริงๆมันก็ค่อนข้างมีราคาเนาะอันนี้คุณแม่ช่วยแบบรีวิวนิดนึงว่าโครงการอย่าง
่
Baby Box เนี่ยอันนี้มันช่วยเราในการแบบดูแลสุขภาพเราเองสุขภาพลูกพัฒนาการลูกมากน้อยแค่ไหน
ก็มีตอนที่ว่าคลอดมาค่ะก็จะมีโทรมาถามเช็คเรื่องของน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไอ้นี่ออกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพยาบาล
อืม อืม
คอยดูแลให้อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็พยาบาลน่ารักมากค่ะก็แบบว่า พยายามที่จะแบบว่าส่งต่อให้เราไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนวดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราน้ำนมไม่ค่อยมีแจ้งมาปุ๊บมาทีเดียว3คนติดต่อมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคคุณพี่พยาบาล alert มาก
ใช่ใช่
ใช่
นะคะอันนี้คุณแม่ก็อยู่ในไลน์กลุ่มเหมือนกันใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ไหมที่มีการให้คำปรึกษา
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้น้องก็เริ่มอยากให้สัมภาษณ์กับเราแล้วด้วยนะคะน้องบอก
ใช่อยากคุยตอนนี้อยากคุยละ
อยากคุยด้วยแล้วค่ะ
ยังไงดีคะหนูชอบกรอบแกรบอันไหนมากที่สุดคะ
อืม
นี่เดี๋ยวต่อไปอีกสัก2 ปีมาสัมภาษณ์น้องนะคะแล้วก็
เดี๋ยวใช่ ใช่ให้น้องรีวิวของเล่น
ให้น้องรีวิวว่าน้องชอบกรอบแกรบอันไหนมากที่สุดนะคะแต่ว่าอันนี้นางก็กรอบแกรบไปตามสภาพแล้วแต่คุณแม่จะหยิบอันไหนได้ก่อนนะคะอยู่ในน้ำมือของคุณแม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาของไปแจกหรือเอาของไปให้คุณแม่ไปให้เด็กๆนะคะแต่ว่านี่คือนโยบายที่จะ1ส่งเสริมให้คนอยากมีลูกมากขึ้นเพราะว่ายิ่งมีสวัสดิการดูแลคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดลูกแล้วก็เด็กเล็กดีเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งจูงใจให้คนรู้สึกว่าการมีลูกมันไม่ได้เป็นภาระขนาดนั้นมันไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นมีคนช่วยเราดูแลมีคนช่วยเราจ่ายเงินค่าขนมค่าของเล่นค่าต่างๆในการเลี้ยงดูลูกนะคะแต่ว่าที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือการได้บุคลากรทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของประเทศ เอามาเป็นคนที่จะสร้างชาติในอนาคตเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เขาลืมตาดูโลกนะคะเพราะฉะนั้นสวัสดิการเด็กเล็กและการดูแลพัฒนาการการศึกษาของเด็กเล็กจึงเป็นนโยบายสำคัญตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่นะคะเมื่อพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไปเรามาทำท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าเราก็พยายามผลักดันให้นายกทีมงานของคณะก้าวหน้าเนี่ยทำนโยบายที่เกี่ยวกับเด็กเล็กโดยเฉพาะอย่างเรื่อง Baby Box นี้นะคะซึ่งไม่ใช่แค่ที่กำแพงแสนแต่ว่าเป็นอีกหลายๆที่ทั่วประเทศไทยนะคะ